สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดค่ะ ต่อไปให้นักเรียนดู YouTube ความหมายของมาตราตัวสะกดกันนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มาเรียนภาษาไทยกันค่ะ คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา และไม่ตรงตามมาตราค่ะ มาตราตัวสะกดคืออะไร มาตราตัวสะกดก็คือ ตัวอักษร หรือพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือคำจะมีเสียงผสมเข้ากับสระ มีทั้งหมด แปด มาตราค่ะ โดยในแต่ละมาตรานั้น ก็จะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ แบบที่หนึ่งคือ มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา คือ ตัวสะกดที่ออกเสียงตรงตามพยัญชนะของตัวสะกดนั้นๆค่ะ แบบที่สองคือ มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา ก็คือตัวสะกดที่มีพยัญชนะไม่ตรงตามมาตราตัวสะกด แต่ออกเสียงเหมือนมาตราตัวสะกดนั้นๆค่ะ โดยพิจารณาได้จากตัวสะกดนั้นอยู่ในมาตราตัวสะกดใด เช่นคำว่า วาน อ่านว่า วาน คำนี้ถือว่าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะมาดูมาตราตัวสะกดทั้งแปดมาตราค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กก ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือกอไก่ ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราคือ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง มาตราตัวสะกดแม่กงตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ งองู ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราในแม่กงไม่มีนะคะ มีเพียงงองูตัวเดียวเท่านั้นค่ะ มาตราตัวสะกด แม่กด ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ ดอเด็ก มีตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราหลายตัวมากเลยค่ะ น้องๆจำให้ได้นะคะนั่นก็คือ จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี สอเสือ มาตราตัวสะกดแม่กล ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ นอหนู ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราคือ ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กบ ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ บอใบไม้ ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราคือ ปอปา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กลม ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ มอม้า ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราไม่มีนะคะ แม่กลมจะมีเพียงมอม้าตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวสะกดค่ะ มาตราตัวสะกดแม่เกย ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ ยอยักษ์ ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราไม่มีค่ะ มีเพียงยอยักษ์ตัวเดียวที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่เกยค่ะ มาตราตัวสะกดแม่เกิว ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ วอแหวนค่ะ ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะคะ จะมีเพียงวอแหวนตัวเดียวค่ะ ที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่เกิว และคำที่ไม่มีตัวสะกดอยู่ด้าน
ต่อไปให้นักเรียนทำแผนภาพความคิดมาตราตัวสะกดค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ